สำหรับขั้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีทั้งหมด ห้า ขั้น ดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม สอง ขั้นรับรู้เนื้อหา สาม ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า สี่ ขั้นนำเสนอหรือปรับปรุง และ ห้า ขั้นประเมินผล สำหรับขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมความพร้อม เป็นกิจกรรมให้ความสนใจและร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยความตั้งใจและตั้งใจทำแบบทดสอบวัดความรู้พื้นฐาน ขั้นที่สอง ขั้นรับรู้เนื้อหา กิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเพื่อสืบเสาะหาความรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่มร่วมมือ เพื่อค้นหาความรู้เรื่องการเขียน คือ ความหมาย องค์ประกอบ แนวคิด และกฎเกณฑ์การเขียนเชิงสร้างสรรค์ โดยการลงมือปฏิบัติจริงกับสื่อการสอน ใบงานแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้การเขียน จนมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง ถ้ามีข้อสงสัยประการใดให้สอบถามครูผู้สอน ขั้นที่สาม ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า กิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้จากประสาทสัมผัสทั้งห้า คือ ตาดู หูฟัง กายสัมผัส ลิ้นชิมรสและจมูกดมกลิ่น โดยการนำสื่อจากธรรมชาติหรือสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สำหรับกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้าด้านที่หนึ่ง ตาดู โดยให้นักเรียนดูจากสื่อแล้วนักเรียนบอกลักษณะ ความรู้สึก สี แล้วบันทึกเป็นคำ ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้าด้านที่สอง หูฟังโดยให้นักเรียนนำสื่อมาแนบกับหู และรับฟังเสียงจากสื่อ แล้วให้นักเรียนบันทึกเป็นคำ ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า ด้านที่สาม กายสัมผัส โดยให้นักเรียนนำสื่อมาสัมผัสกับผิว แล้วให้นักเรียนบันทึกเป็นคำ ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า ด้านที่สี่ ลิ้นชิมรส โดยให้นักเรียนชิมรสชาติจากสื่อแล้วให้นักเรียนบันทึกเป็นคำ ขั้นกิจกรรมบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า ด้านที่ห้า จมูกดมกลิ่น โดยให้นักเรียนดมกลิ่นจากสื่อ แล้วบันทึกเป็นคำ การสร้างจินตนาการด้วยภาพ โดยการนำสื่อที่นักเรียนนำมาเรียน เช่น ใบไม้ ผลไม้ มาทาบลงบนกระดาษ และวาดหรือลอกลงในกระดาษ และให้นักเรียนตกแต่งเป็นภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งตั้งชื่อของภาพ การเขียนเชิงสร้างสรรค์ โดยนักเรียนอาจจะปฏิบัติงานเป็นกลุ่มหรือกิจกรรมเดี่ยว ขึ้นอยู่กับความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียน โดยนักเรียนนำคำที่ได้จากการบูรณาการประสาทสัมผัสทั้งห้า และการสร้างจินตนาการด้วยภาพ มาเรียบเรียงเป็นงานเขียนเชิงสร้างสรรค์ เช่น นิทาน บทเพลง หรือร้อยกรอง เป็นต้น สำหรับขั้นที่สี่ ขั้นนำเสนอหรือปรับปรุง เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่แสดงถึงความภาคภูมิใจของนักเรียน โดยให้นักเรียนนำเสนอผลงานการเขียนเชิงสร้างสรรค์ ในรูปแบบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น การจัดนิทรรศการ นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยมีครู เพื่อนนักเรียนประเมินผลงาน และประเมินตนเอง โดยใช้แบบประเมินการเขียนเชิงสร้างสรรค์ แล้วนำผลงานที่ได้รับข้อเสนอแนะ มาปรับปรุง แล้วเขียนใหม่ให้ได้ผลงานที่ถูกต้อง และขั้นสุดท้ายคือขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผล เป็นกิจกรรมประเมินผลนักเรียน หรือรวบรวมผลการประเมินนักเรียน ในรูปแบบการประเมินผลงานการเขียนเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียน ประเมินความรู้และกระบวนการของนักเรียน หรือรวบรวมการประเมินผลระหว่างเรียน หรือเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนและหลังเรียน โดยแบบประเมินผลงาน แบบประเมินพฤติกรรมระหว่างเรียน แล้วหาข้อสรุปผลการเรียนของนักเรียน